เพื่อนๆครับ เวลาไปธนาคาร เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าเห็น ATM กับ PIN คืออะไรครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ATM ก็คือ Automate Teller Machine Automate Teller Machine เครื่องถอนเงินอัตโนมัติ PIN Personal Identification Number รหัสส่วนตัว รหัสลับนะครับ PIN Personal Identification Number รหัสส่วนตัว รหัสลับนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นบัญชีใครบัญชีมันนะครับ รหัสใคร รหัสมันนะครับอ่าเวลาที่เราได้เงินเดือนจากที่ทำงาน หรือจากเปิดธุรกิจตัวเองเราก็มาฝากเงินนะครับ ฝากเงินภาษาอังกฤษก็คือ deposit deposit คือฝากเงิน ฝากเงิน ภาษาอังกฤษก็คือ deposit deposit ฝากเงิน ฝากเงิน เราจะเอาเงินไปซื้อของใช้ก็คือ withdraw withdraw แปลว่าถอนเงิน ถอนเงินนะครับ เอาเงินไปซื้อของใช้ก็คือ withdraw withdraw แปลว่าถอนเงิน ถอนเงิน เราติดเงินเพื่อนอยู่ เราจะโอนเงินไปให้เพื่อนอีกบัญชีหนึ่ง เขาเรียกว่า transfer transfer โอนเงิน โอนเงิน transfer transfer โอนเงิน โอนเงินนะครับ Automatic Bill Payments การชำระแบบอัตโนมัติก็คือผูกบัญชีของเรากับแอปต่างๆ ที่จ่ายค่าน้ำ water bill ค่าไฟ electricity bill car insurance ประกันรถยนต์ phone bill ค่าโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆ